สวัสดีครับผมพวกผมนะครับมิสเตอร์แอลนะครับ วันนี้มารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เป็น mg แซด เอส ครับ หนึ่งจุดห้า X Sunroof นะครับ ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถมือเดียวห้างป้ายแดงเลยนะ แล้วก็ราคาเนี่ยหั่นครึ่งเลยนะครับ ถูกป้ายแดงนะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว คันนี้มีอะไรดีอะไรเด็ดทำไมต้องมารีวิวทำไมจะต้องซื้อนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมเลยครับว่าคันนี้มีอะไรดีบ้างไปครับ ต่อในเรื่องของห้องเครื่องนะครับผม อันนี้อย่างที่บอกว่ารถคันนี้มือเดียวห้างป้ายแดงที่สำคัญเนี่ยมารถในเดิมเลย สีบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวที่เสิร์ชให้ดูว่าตะเข็บซ้ายขวานะครับรวมถึงน็อตเนี่ยไม่เคยขยับไม่เคยแกะเลย ห้องเครื่องแห้งสนิทครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Dodge วี วี ที ไอ ด้วย เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ ก็ถามว่าเหมาะสำหรับที่ไหนก็ใช้ในเมืองเหมาะมากนะครับ นอกเมืองเดินทางไกลก็ยังสะดวกสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าว่าภายในจะสวยขนาดไหน แต่คันนี้แจ่มมากๆกันนะบอกไว้ก่อน โอเคครับ มาต่อเรื่องของภายในนะครับ อย่างที่บอกว่าคันนี้ต้องบอกว่าโคตรหรูเลยนะครับ ใช้คำนี้ได้เลย คันนี้เป็นรถนะครับ ต้องบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีนะครับ สัญชาติอังกฤษนะแล้วก็มาอยู่ในเรื่องของค่ายจีนนะครับ เรียกได้ว่าวัสดุภายในเนี่ยถือว่าไม่แพ้รถยุโรปกันเลยทีเดียวนะครับ ยังคงคอนเซปต์เนี่ยได้ความสวยความงามนะครับของยุคปี เก้าสิบ และได้กลิ่นอายของความไฮเทคด้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามือเดียวห้างป้ายแดง warranty ศูนย์เนี่ยสามปีหรือ หนึ่งแสนโล มันก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะนะครับ แต่ไม่ต้องเสียใจไป คันนี้เราแถมในเรื่องของตัวประกัน warranty ศูนย์ให้อีก หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้สบายใจหายห่วง ซื้อรถยังมี warranty หลังการขายให้แน่นอนนะครับ ตัวรถเองพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ทุกอย่าง option จัดเต็มมีจอขนาดกลาง เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องหลังนะครับ และเส้นกะระยะมาให้ด้วย เครื่องเสียงถือว่าพอใช้ได้นะ เกียร์เป็นออโต้นะครับ สี่ สปีด พร้อม Steptronic นะครับ สามารถที่จะ change เกียร์ได้ด้วย แล้วก็คันนี้พิเศษกว่านั้น เนื่องจากว่าเป็นตัว X Sunroof เดี๋ยวเปิด Sunroof ให้ดูกันเลยนะ นี่ครับ Sunroof
ไอ้ยะ
เรียกว่าเป็น Panoramic Glass Roof นะครับ เพราะว่าตรงกระจกเองเนี่ยแทบจะเต็มบานหลังคาเลยนะครับ มีม่านทุกอย่างแล้วก็กว้างมากเลยนะ ต้องบอกว่ากว้างมากนะ insert ให้ดูนะว่ากว้างขนาดไหนนะครับ ตัวกระจกเป็นกระจกตัดแสงนะนอกนั้นโอเค perfect นะครับสวยงาม เดี๋ยวไปดูในเรื่องของตัวท้ายรถกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าจะจุของได้เยอะไหมสำหรับ เอส ยู วี ไซส์นี้นะครับ ไปชมกันครับ ต่อท้ายแล้วกันนะครับผม คันนี้เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับ เป็นไซส์มินิมอลนะครับเหมาะสำหรับคนเมืองแต่เดินทางไกลก็ได้นะ เพราะคันนี้นั่งสบาย ที่สำคัญคันนี้เป็น เอ็ม จี แซด เอส iSmart นะครับ อ่ะ เรื่องการเปิดฝาท้ายบางคนยังไม่รู้นะครับ โลโก้ เอ็ม จี ดันเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ เห็นไหม นี่ท้ายก็ได้เดิมนะครับตะคงตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวนี้สามารถถอดเก็บได้ถ้าเกิดใส่ของไซส์ใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็น เอส ยู วี ที่บอกเวลาที่เราขนของมานะครับ เราสามารถที่เปิดท้ายแบบนี้แล้วก็เอาของวางได้โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องย่อตัวเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ถึงสองใบเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของตัวยางอะไหล่มีมาให้นะครับรุ่นนี้พร้อมแม่แรงอุปกรณ์ครบถ้วนเราไป จบกันสนทนากันด้านหน้านะครับ จริงๆต้องบอกว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับเหมาะสำหรับช่วงทุกอายุเลยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับกลุ่มวัยรุ่นจะชอบมากเนื่องจากว่าเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับ การเดินทางในเมืองค่อนข้างคล่องตัวนะครับ แล้วก็คันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งเป็น เอ็ม จี นะครับ ตัว แซด เอส หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ Sunroof นะครับ ออโต้ปีสองพันสิบเก้านะครับ เลขไมล์น้อยมาก เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผม สิ่งสำคัญ คันนี้ยังมี warranty หลังการขายให้อีกด้วยหนึ่งปีหรือหมื่นหรือหมื่นกิโลโลนะครับขึ้นอยู่ข้อตกลงนะครับรวมไปถึงคันนี้นะครับ ได้ดอกเบี้ยแคมเปญพิเศษด้วยนะครับ สตาร์ทเพียงแค่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะครับ หรือถ้าเกิดลูกค้าคนไหนเครดิตดี อยากได้แคมเปญพิเศษพิเศษกว่านี้นะครับ เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งปีนะครับ เงื่อนไขแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ มาคุยกันได้นะครับ ที่หรั่งคูคตรถสวยนะครับ ติดต่อนะครับมิสเตอร์ แอล หรือมิสเตอร์กวางนะครับ หรือเซลล์ท่านอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ขอฝากนะครับ เอ็ม จี แซด เอส คันนี้ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ